จะเซ็นได้ในหมู่
อ่
ครับ
ถ้าเป็นกำนันเนี่ยเขาจะเซ็นได้ในตำบล
า
อ่า
ตำบล
ครับ
ถ้าเป็นปลัดอำเภอเขาจะเซ็นได้ในอำเภอ
อ่า
อ่าค่ะ
อย่าง
เพราะฉะนั้น
ก็คือ
ครอบคลุม
อย่างนี้ไปที่อำเภอได้ไหมอย่างนี้ไปที่อำเภอได้
ครอบคลุมไปปลัดจบไหม
ไปที่อำเภอจบ
ไหม ไปที่อำเภอนะครับ
เออ
ถ้าไม่รู้จักใคร
ได้
ถ้าไม่รู้จักเคยเลยไปที่อำเภอจบ
เลยไปที่อำเภอจบ
เออ
เลยนะครับ
อืม
เขาจะส่งกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาตรวจสอบ
ครับ
นะครับ หรือมาที่บูธนี้ก็ได้
ค่ะ
ครับ
มาเอาเบอร์ กำนันเก่งเลยจากเรา
เฮ้ย
<laughs> นะครับ
นะครับ เราแจกเบอร์กำนันเก่ง
เรามี contact ของผู้ใหญ่บ้านอยู่นะครับ
ถูกต้องมาเอา
ค่ะ
contact ผู้ใหญ่บ้านจากเราได้
ครับ แต่มารับจากเรานะเราไม่บอกในไลฟ์เนาะมารับจากเรานะครับ
ได้ ได้ได้ คือมาตอนนี้ก็คือเราจะมีใบสมัคร ของโครงการไว้อำนวยความสะดวกไว้ข้างหน้าให้ด้วยนะคะ ก็ท่านก็เตรียมบัตรประชาชน หน้า book bank มา รูปถ่ายมา ถ้าเป็นร้านค้าใหม่นะคะ แต่ถ้าเป็นร้านค้าเดิม ก็สามารถกดในแอปแบนเนอร์ตัวเองได้เลย
แบนเนอร์ครับ
นะคะ
หรือถ้าคือบางทีแต่ละบ้านเนี่ย
ถ้าแอปไม่เด้งล่ะทำไง
คือ พี่น้องเขาไม่มีปรินเตอร์ไงใช่ไหมเดี๋ยวนี้ปรินเตอร์ไม่ได้ใช้กันแล้วใช่ไหม
อ่าครับ
ค่ะ
ครับ
ใช้ได้น้อยลงก็เนี่ย
อืม
มาเอาเอกสารจากเรามาให้เราปริ้นก็ได้รูปถ่ายบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ2 ใบบาทไม่ใช่
เราไม่ใช่
รอ
ครับ
บริการให้นะครับให้พี่น้องประชาชน
รอ ค่ะ
หรือแอปพลิเคชันเมื่อกี้นี้
อ่า
สับสนก็คือว่า
ครับ
โหลดไปแล้วแต่ว่าลบไปแล้วโหลดใหม่แล้วก็สแกนหน้าไม่สำเร็จ
ครับ หรือแอปไม่เด้งอะไรอย่าง
อืม
แอปไม่เด้ง
เงี้ยครับอ่า
ค่ะ
หรือไม่ไปปิดอะไรสักอย่างในแอปพลิเคชันตั้งค่าไว้
ครับ
อืม
อันนี้พี่ต้องก็ทีมงานก็ช่วยดูได้
ครับ
นะครับ
ก็ติดปัญหาใดๆนะคะ อย่างที่บอกวันนี้เราจะเป็นหน่วยบริการอาสาประชาชนนะคะ
ครับ
ก็ติดปัญหาใดๆก็เข้ามาพูดคุยเข้ามาแจ้งเรื่องได้เลยเนาะวันนี้ถือว่ามาประชาสัมพันธ์ทั้งในเรื่องของโครงการ
ครับ ได้ ครับ
ถุงเงินพลัสนะคะ
อ่า
แล้วก็ คนละครึ่งที่จะเปิดใช้ตั้งแต่วันที่
ครับ
29อีก 2 สัปดาห์นะคะ
ครับ ครับ
ก็เราที่เป็นลูกค้าที่เป็นผู้ใช้นะคะ ก็จะเริ่มใช้ได้ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ
ครับ ครับ
พรรคประชาชนนะคะ ตอนนี้ใครอายุครบแล้วมีข้อความแจ้งเตือนว่าจะหมดอายุแล้ว สามารถมาต่อได้กับเรานะคะ เหมือนเดิมปีละ 50 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใช้งานพวกเราอย่างคุ้มค่าได้เลย แล้วก็ติดตามเราในที่เพจสสวุฒิพันธ์บุญชูนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ พวกเราก็ดูแลพื้นที่บางพลีนะคะ อย่างเต็มที่สมุทรปราการเรานะคะ ก็ จะบริการแบบนี้อยู่ตลอดทั้งปีนะคะ ถ้ามีเหตุเร่งด่วนหรือมีเหตุเรียกร้อง มีปัญหาใดๆหน้าบ้านท่านนะคะ หรือในผลกระทบในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับหน้าบ้านหรือระดับ ทางผ่านสัญจรเรานะคะ สามารถมาแจ้งเราได้ที่บูธเหมือนกันนะคะ ก็คือเราก็จะรับเรื่องรับคำร้องวันนี้ก็จะมีฟอร์มมาให้ลงชื่อนะคะ แล้วก็เราจะรวบรวมปัญหาผลกระทบของทุกท่านนะคะ เพื่อนำไปประสานต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำมาสู่การแก้ไขนะคะ ให้ท่านได้รับความสะดวกสบายที่สุดนะคะอันนี้คือเรื่องคำร้องแล้วก็ยังมีเรื่องของ
อืมครับ
เมื่อกี้สมัครสมาชิกไปแล้ว
อ่า ครับก็อย่างที่คิดบอกนะครับ
มีขาดอะไรไหม
วันนี้เรามารับเรื่องร้องเรียนเนาะแต่ว่าเอ๊ะทำไมมาเป็นคนละครึ่งมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือหนึ่งในคำร้องเรียนคือ พี่ลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ได้ เราก็เลยมาช่วยรับ
เดี๋ยวปิดไฟหน้ารถ
หนึ่งในเรื่องร้องเรียนเราก็เลยบริการไปเลยนะครับว่า ประสานนะครับประชาสัมพันธ์นะครับการลงทะเบียนนะครับคนละครึ่ง plus นะครับทำยังไง ทำไม่ได้มาปรึกษากันนะครับผมนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับรับเรื่องร้องเรียนนะครับนอกจากเรื่องคนละครึ่ง plus ที่บางท่านอาจจะมีความไม่เข้าใจในการลงทำยังไงแล้วนะครับเรื่องร้องเรียนอื่นๆนะครับ ไฟไม่ติดนะครับถนนพังนะครับน้ำท่วมนะครับหมาจรนะครับเรื่องปัญหาอื่นๆนะครับในพื้นที่ของท่านนะครับพวกเรานะครับทีมผู้ช่วยสสวิทยาบุญชูทีมงานพรรคประชาชนนะครับก็มารับเรื่องร้องเรียนถึงหน้าบ้านท่านนะครับที่กลุ่มโครงการหมู่บ้านพฤกษานะครับตรงนี้นะครับหมู่4ตำบลบางพลีใหญ่นะครับผมก็พบกับพวกเราหรือนะครับ
ค่ะ
เข้ามาพูดคุยมาให้กำลังใจพวกเรานะครับในการทำงานหรือมาร่วมสนับสนุนนะครับเป็นท่อน้ำเลี้ยงของพวกเรานะครับ50 บาทนะครับสำหรับการสมัครเป็นสมาชิกรายปีนะครับ
รถคันนั้นเขียนธนาธรเซอร์วิสนะคะเหมือนกันนะคะวันนี้เรามาพรรคประชาชนเซอร์วิส
อันนั้น บ้านอยู่ข้างๆพี่
อ่ะ
อ๋อ
เลี้ยวมาจากนี้ได้ป่ะ
จริงมะ
ธนาธร
ธนาธรเซอร์วิสนะคะ
บ้านอยู่เลขที่ 335/331
แม่นมากนะคะ
โอ้จำได้ถึงเลขที่ครับเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านที่ปรึกษา วิวค่ะ
ทุกคนไม่รู้เพราะทุกคนยังไม่ได้ตรวจสอบ
อะไรนะอย่าเชื่อตัวเลข
ค่ะก็ถือว่าเป็นความใส่ใจของทีมงานเรานะคะถือว่าเป็นความ ทีมงานเราก็ให้ความใส่ใจกับลูกบ้านทุกพื้นที่นะคะโอเค เหมือนกันเมื่อกี้ธนาธรเซอร์วิสเราเป็นพรรคประชาชนเซอร์วิสแล้วกันนะคะวันนี้ตามมาจากทางไลฟ์ได้เราจะอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่
จนถึง 6 โมงนิดๆนะคะแล้วก็ 6:30 นะคะ
แล้วก็เมื่อกี้นี้เลยร้านแรก เราไปที่ร้านส้มตำ ใช่ไหมครับ ใครกินส้มตำแล้วบ้าง
ค่ะ
ไก่ทอดอร่อยมากแล้วก็ ซุปหน่อไม้ผมกินซุปหน่อไม้ไปนะครับไม่รู้หมดยัง นะครับ โอเค
ก็ตรงนี้เนี่ยใน
แล้วก็
หมู่บ้านกลุ่มหมู่บ้านพฤกษาวิวตรงนี้เนี่ยก็คืออยู่ในหมู่4ตำบลบางพลีใหญ่นะครับจริงๆเนี่ยเรามี สมาชิกอาสาสมัครที่อยู่ในกลุ่มเรานะที่อาศัยอยู่ในหมู่4ตำบลบางพลีใหญ่ด้วยนะครับอยากให้พี่ปืนครับลองทักทายแนะนำตัวนะครับพี่ปืนเป็นใครมาจากไหนครับ คุยตรงนี้นั่งคุย ไม่มันไม่ถนนไปใช่ไหมครับ เดี๋ยวนั่งอยู่พี่ปืนหายไม่ได้นะ นี่นะครับอันนี้เนี่ย หลังๆเนี่ยเวลาเราไปที่ไหนเราจะมี คนในพื้นที่อยู่ในทีมเราเนาะในบางพื้นที่เนาะอย่างตรงนี้เนี่ยพี่ปืนนะครับก็เป็นสมาชิกเป็นอาสาสมัคร Tomorrow ของเราที่อยู่ในหมู่4ตำบลบางพลีใหญ่เป็นเพื่อนบ้านเป็น ลูกบ้านที่อยู่ในหมู่นี้นะครับพี่ปืนครับเป็นยังไงบ้างครับมาตรงนี้
อ๋อมาของผมก็อโนชาน่วมพันธ์นะครับ อยู่หมู่4ครับ หมู่บ้านบางพลีนิเวศนะครับ
อ๋อ
ก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดเลย แล้วก็ รู้สภาพปัญหาที่เกิดในพื้นที่ ว่าปัญหารถติดน้ำท่วมขยะอะไรเงี้ยครับตามคูคลองหรืออะไรทุกอย่าง เราก็จะรู้พื้นฐานว่า มันเกิดจากอะไรและจะต้องแก้ไขยังไงนะครับ
ครับแต่พี่ปืนบอกว่าอยู่บางพลีนี่แสดงว่าพี่ปืนเนี่ยก็คืออยู่ติดกับกำแพงโครงการข้างใน
ถูกต้องเลยครับ
ฝั่งตรงข้ามเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าปัญหาที่เจอน่าจะคล้ายๆกันครับปัญหาที่เจอของแถวบ้านพี่ปืนเป็นไงบ้างครับเหมือนตรงนี้ไหม
โอ้ ของผมก็น่าจะหนักกว่าตรงนี้ก็คือ <laughs> น้ำจะน่าจะท่วมสูงกว่าที่นี่เพราะผมเป็นหมู่บ้านเก่าเก่าแก่ครับผมแล้วก็ส่วนมากก็ถนนก็ยังไม่ได้ทำการพัฒนาทั้งท่อระบายน้ำไม่เคยลอกมาเกือบ20 ปี30 ปีอะไรเงี้ยครับตั้งแต่เกิดมา
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า
ครับ
เหมือนไม่ได้รับการดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อยากจะเข้ามาพัฒนาตรงนี้เพื่อดูแลให้ทางหมู่สี่ได้
อืม
ทุกคนได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะฮะแล้วก็
ครับ
จะไม่ไปประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมต่ออะไรเงี้ยครับเราจะมีการเชิงป้องกันแล้วก็
ครับ
ช่วยกันดูแลแล้วก็ทำให้ปรับทัศนียภาพให้ดูเมืองเราน่าอยู่ขึ้นด้วยครับผม
ครับ ก็เรียกว่าพี่ปืนเนี่ยถึงไม่ได้อยู่ในกลุ่มหมู่บ้านพฤกษาแต่อยู่ในหมู่สี่เหมือนกันแสดงว่าปัญหาที่เจอก็คือที่นี่เจอน้ำท่วมยังไงพี่ปืนก็เจอท่วมเหมือนกันใกล้เคียงกันหรือหนักกว่า
ที่ ถ้าเกิดใช่หนักกว่าถ้าที่นี่ครึ่งขาผมก็น่าจะเอวครับเพราะว่าล่าสุดก็เกือบเอวนะครับผม
อ่า อ๋อครับผม
บ้านผมชั้นหนึ่งก็ไปหมดเลยครับ
ครับ แล้วก็อะไรทำให้พี่ปืนเข้ามาร่วมเป็นอาสาสมัครกับทีมบางพลี Tomorrow เราอะครับอันนี้
จริงๆผมคือต้องการที่แบบว่าต้องการตอนแรกอะเอาแบบตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะช่วงวัยรุ่นก็คือคิดว่า
ครับ
หน้าที่ตรงเนี้ยน่าจะมีเจ้าที่อบตหรืออะไรเงี้ยเขาดูแลเราอยู่แล้วเราก็ไม่จำเป็นที่คือผมไม่ได้อยากเข้ามาอยู่มาดูแลทางเทศบาลหรือทางราชการอะไรเลยอ่าฮะจริงๆผมไม่ได้อยากจะยุ่งอะไรตรงนี้ด้วยเพราะว่าเราก็ทำงานของเราอยู่ปกตินั่นแหละอ่าฮะแต่รู้สึกว่าเราตั้งแต่ตอนผมอายุประมาณ25อย่างเงี้ยครับมันก็เกือบมา10
ครับ อืม ครับ อืม
กว่าปีแล้วตอนนี้ก็จะ40แล้ว ก็เลยแบบว่าเฮ้ยทำไมมันยังไม่มีการพัฒนาหรือการดูแลอะไรเลยทำไมถึงแบบยิ่งปล่อยให้มันปละละเลยยิ่งหนักกว่าเดิม
ครับ อืม
ก็เลยอยากจะ เข้ามาทำเองดีกว่าอ่าฮะเพราะว่า
อืม
เราคิดว่าเราเข้ามาทำเองเราน่าจะตอบโจทย์มากกว่า
ครับ
ได้ดีกว่านะครับผม
ครับก็คือตั้งแต่พี่ปืนเกิดมาเนี่ยอยู่ที่บางพลีใหญ่ที่หมู่สี่เนี่ยมาตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ย20กว่าปีนะครับก็
ใช่ ใช่
ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาอย่างชัดเจน
ใช่ไม่มีไม่มีเลยของผมก็จะถ้าภาพผมตั้งแต่
นะครับ อืม ครับ
เอางี้ตั้งแต่ตอนผมน่าจะมาสัก7-8 ขวบที่ทำถนนหน้าบ้านผมนะเออแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีการทำอะไรเกิดมาเลย
ครับ ครับ
ก็จะไม่มีอะไรเลยแล้วก็ภาพทุกเช้า30
อืม
ปีขึ้นมาก็จะอยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้น
อืมครับ
ถนนก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมหมดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรพัฒนา
ครับ
ครับผม
พูดถึงสิ่งที่อยากให้เปลี่ยนแปลงอยากพัฒนาถ้า ให้พูดถึงหนึ่งอย่างนะครับที่พี่ปืนอยากให้ที่หมู่สี่แห่งนี้นะครับเปลี่ยนแปลงที่สุดหรือพัฒนาที่สุดคืออะไรครับพี่ปืน
ของผมว่า ถนนหนทางครับแล้วก็ เรื่องแก้ไขเรื่องน้ำท่วมเพราะที่เนี่ยหลักๆอ่ะปัญหาน้ำท่วมอ่ะเยอะแต่ถามว่า
อืม ครับ ครับ
ของผมนะหมู่บ้านผมนะจะน้ำท่วมทุกปี
ครับ
น้ำท่วมไฟไหม้อาจจะทุกปีเป็นกิจวัตรประจำวันประจำปีแล้ว
ครับ
มันก็เลย อยู่จนชิน
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะชินนะมันควรจะต้องการแบบ
อ่า
มันต้องมีการแก้ไข
ครับ
มันควรแบบมันต้องดีกว่านี้มันไม่ใช่แบบว่าเพราะโลกมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมเราก็น่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นกว่านี้
อืม
ใช่ครับ
อืมครับผม โอเคก็คือ มันอยู่ได้มันทนได้แต่ว่า
อยู่ได้ ได้ทนได้
ไม่ทนดีกว่า
ไม่ทนดีกว่าอย่าไปทนดีกว่า
นะครับก็เลยเป็นที่มาของทำให้พี่ปืนเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นอาสาสมัครกับทีมของพวกเราเนาะ
ครับ ใช่ ใช่
นะครับแล้ว อีกเรื่องหนึ่งนะครับคำถามพี่ปืนก็คือแล้ว นอกจากสิ่งที่ พี่ปืนเข้ามาร่วมกับเราแล้วเนี่ยหลังจากที่เข้ามาร่วมเป็นอาสาสมัครร่วมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเป็นสมาชิกของพรรคประชาชนแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าชีวิตของพี่ปืนมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับในทางใดบ้างครับพี่ปืน
อ๋อของผมก็ ได้รู้จัก วิธีรู้จักขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำงานของ ทางราชการแล้วก็
อ่า
แล้วรู้จัก คือมันมีความรู้หลายอย่างแล้วก็รู้จักภูมิประเทศหรือภูมิศาสตร์หมู่สี่ของเราบางพลีเราด้วยเยอะขึ้น
ครับ อืมอืม
ว่าเอ้ยเราต้องแก้ไขตรงไหนอันไหนมันเป็นยังไงที่เราไปไม่ถึงเพราะถามว่าผมอยู่ที่นี่มาผมก็ไม่ได้เข้าตรอกทุกซอยแต่หลังจากที่มาอยู่เนี่ยก็รู้สึกว่า
ครับ ครับ
รู้หมดทุกที่ทุกซอยแล้ว
ครับ
ก็เลยจะแบบว่ามันก็น่าจะ ใช้ความรู้ตรงเนี้ยมาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ได้ดีกว่า
อ๋อครับก็คือเรียกว่าพอพี่ปืนเนี่ยตั้งแต่มาร่วมอาสาก็ได้ลงพื้นที่กับทีมหลายๆที่เนาะทำให้แบบว่ารู้กว้างขึ้นมากกว่าในซอยตัวเองมากกว่าบ้านตัวเองนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ ต้องครับ
รู้ภาพรวมปัญหาอื่นๆนอกเหนือจากตัวเองมากขึ้นถูกไหม
ใช่เพราะส่วนมากเราใช้ชีวิตก็อยู่มาเส้นหลักใช่ไหมเส้นเมนแต่เรายังไม่เคยเข้ามาซอยหมู่บ้านนู้นหมู่บ้านนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมครับ ครับ
อืม
อืม
มันก็เลยทำให้เราได้รู้เยอะ
สุดท้าย อ่ะคำถามสุดท้ายนะครับแล้ว นอกจากของหมู่สี่นะครับสิ่งที่พี่ปืนอยากเห็นที่สุดใน จังหวัดสมุทรปราการหรือในอำเภอบางพลีเราเนี่ยครับ อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรมากที่สุดครับ
รถติดครับ
โห
ปัญหารถติดตรงคอขวดคอขวดโรงเรียนเตรียมปัญญานุสรณ์ตรงเนี้ยคือเมื่อก่อนเราต้องบอกว่าตอนผมอยู่แรกๆนะครับคือวันอาทิตย์อ่ะมันจะเป็นถนนที่โล่ง
ตรงใจผมมากเลย
แต่เราสามารถจะขับรถออกไปไหนมาไหนได้โดยที่ไม่ติดแต่ทุกวันนี้อะวันอาทิตย์รถก็ยังติด จะติดแล้วยิ่งวันธรรมดาไม่ต้องกลัวว่าผมอยู่ตรงระวังพีนิเวศนะครับถ้าเกิดผมจะออกคอขวดนั่นอ่ะออกจากหมู่บ้านผมอ่ะเพราะผมมาติดโรงเรียนนานาชาติอีก
<laughs> ครับ
แล้วก็ติดคอขวดนั่นอีก ผมจะใช้เวลาประมาณเกือบ40
ครับ
นาที
ครับ
ระยะทางประมาณ2 กิโล
อืม
ออกมาถึงบางนาตราด
อื
นะฮะ
ม
ครับผม
ครับโอ้เรียกว่าเป็นปัญหาที่ผมก็เจอชาวบางพลีก็เจอบางพลีใหญ่บางแก้วนะครับ
เจอ ใช่มันผมว่ามันน่าจะมีการแก้ไขหรือมีอะไรผมคิดว่ามันน่าจะมีการแก้ไขมาตั้งนานแต่มันไม่มีการแก้ไขแล้วก็คือยังเป็นคอขวดอย่างนั้นเหมือนเดิม
อืม ครับ อืมครับโอ้แล้วก็มีคอขวดอยู่หลายจุดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่หลายส่วนฝั่งตรงข้ามด้วย
ตรงบริเวณถนนกิ่งแก้วตำรุหน้ามูลนิธินะครับคอขวดบริเวณแยกเทพารักษ์
ใช่ ใช่ ใช่
หรือว่าแม้กระทั่งเนี่ยตรงหน้าบ้านท่านถนนสบ402
ใช่แล้วตรงฝั่งตลาดกิ่งแก้วที่เข้ามาบางระกำด้วยตรงนั้นด้วยเหมือนกัน
นะครับ อืม อ่า อ่า ครับผมอ่ะโอเคสุดท้ายนะครับไม่ใช่คำถามแล้วนะครับเผื่อมีท่านผู้ชมที่ดูทางไลฟ์อยู่นะครับพี่ปืนอยากฝากอะไรถึงกับผู้ชมที่อยู่ทางไลฟ์บ้างไหมครับ
ผมฝากว่าถ้าเกิดเราผมตั้งใจที่จะเข้ามาพัฒนาพื้นที่หมู่สี่เราครับเพราะว่าบางทีที่เขาโดนปล่อยปละละเลยมาเงี้ยเราก็อยากจะเข้ามาดูแล ให้หมดให้ทั่วถึงประชาชนให้อยากให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มันจะมีทำสุขภาพจิตที่ดีขึ้นด้วยถ้าเกิดเราเจออะไร ที่ว่าน่าอยู่นะสวยงามอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะทำให้เรา เป็นเมืองที่น่าอยู่ขึ้นครับผม
อืมครับการที่มีเมืองที่น่าอยู่ขึ้นทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นอยู่อย่างมีความสุขมากขึ้นเนาะ
ถูกต้อง ใช่ครับมันจะ happy รถไม่ติดรถติดถึงจะติดก็ติดน้อยน้ำท่วมอาจจะแบบท่วมนิดนึงแต่ไม่ท่วมหนักเหมือนทุกครั้งที่เราโดนกันอะฮะใช่ครับ
อืมครับ ครับ อืมครับผมโอเคนะครับก็นะครับและนี่ก็คือนะครับพี่ปืนนะครับอโนชาน่วมพัฒน์นะครับสมาชิกอาสาสมัครที่หมู่4ตำบลบางพลีใหญ่นะครับขอบคุณพี่ปืนมากครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับ โอเค เดี๋ยวไว้ค่อยเข้าช่วงต่อไป